สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาทำการตัดแต่งกิ่งนะคะ กวักใบโพธิ์ที่เราทำการยกโขดไว้นะคะ ก็คือตอนนี้ใบเขาดูเยอะมากเลยนะคะ มองแล้วไม่สวยงามค่ะ แล้วก็บางใบก็อย่างนี้นะคะ แก่บ้าง เหลืองบ้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาทำการตัดแต่งกิ่งให้ดูนะคะ ให้ดูว่าเออพอตัดแต่งแล้วว่ามันสวยงามนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำการ เนี่ยค่ะใบเขานะคะ ได้ฝนพอโดนฝนแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีพวกฝุ่นพวกอะไรแบบนี้นะคะ ไม่เงาสวยค่ะ วันนี้ก็จะทำใบให้แบบเงาเงาสวยๆกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะทำออกมาในรูปแบบไหนกันค่ะ สำหรับอุปกรณ์แรกที่เราใช้นะคะ ก็คือมีดค่ะ หามีดคมๆนะคะ อาจจะเป็นมีดปอกผลไม้หรือว่าคัตเตอร์แบบดาวแบบนี้นะคะ เราใช้คัตเตอร์ค่ะวันนี้ ก็เลือกใบนะคะที่เป็นอย่างนี้ ใบที่แบบว่า แก่แล้ว แล้วก็มีรอยแบบไม่สวยแบบนี้นะคะ ตัดออกค่ะสำหรับเวลาการตัดนะคะท่านผู้ชมต้องค่อยๆตัดนะคะ เลือกว่าเออก้านเขาอยู่ตรงนี้นะ เอาก้านดำๆเนี่ยออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ค่อยๆเลาะก้านเขาออกค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะแบบว่าตัดอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้ากลัวว่ามันจะเข้าไปก้านข้างใน ตัดเป็นก้านให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆก่อน แล้วก็ดึงลอกออกไป เนี่ย ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะดึงง่ายค่ะ นี่ค่ะ เห็นง่ายนะคะ ว่าเราจะตัดลักษณะไหนนะคะ ตัดแรงเกินไปมันจะโดนก้านในนะคะ ก้านในที่แบบว่าก้านที่เขาสวยๆ นี่ค่ะ ค่อยๆตัด นะคะ แล้วก็ ก้านดำๆแบบนี้นะคะ ที่เราตัดไว้ครั้งก่อนค่ะ เอาออกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เอาออก เพราะเราต้องการให้ใบเขาไม่ต้องใหญ่มาก ให้ใบเล็กๆค่ะ เพราะว่าเราจะเน้นโชว์โขดนะคะ ไม่ได้เน้นโชว์ใบเท่าไหร่ ใบเหลืองๆอย่างตรงนี้นะคะ ค่อยๆกรีดตรงโคน นิดเดียวนะคะ ค่อยๆกรีด เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาแบบนี้ ลอกออกมา นี่ พยายามลอกให้หมดแบบนี้นะคะ เวลากรีดค่อยๆนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะเข้าไปข้างใน นี่ค่ะ เทคนิคก็คือค่อยๆดึงออกมา ฉีกเป็นชิ้นๆแล้วดึงออกมาก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าถ้ากิ่งไหนนะคะท่านผู้ชมตัดยากนะคะ สามารถตัดเฉียงแบบนี้ได้เลย เนี่ยค่ะ ตัดแบบนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก้านเนี่ยเขาก็เหี่ยว พอเหี่ยวเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เราค่อยมาดึงออกแบบนี้ค่ะ ค่อยดึงออกนะคะ อย่างที่เราทำครั้งก่อนเนี่ย เนี่ยค่อยมาดึงออกได้ หลังจากที่ตัดออกไปแล้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ใบที่ตัดออกไปแล้วนี่ก็คือที่ผลงานค่ะ ก็ดูไม่รกแล้วนะคะ แต่ทีนี้ใบเขาเนี่ยยังเป็นคราบน้ำแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ยังเห็นว่าใบยังมีคราบน้ำอยู่ อันนี้ก็จะเห็นโขดเยอะมากขึ้นนะคะ สวยงามขึ้นค่ะ ไม่รกแล้ว เดี๋ยวมาดูวิธีการเช็ดใบให้ เงาเงากันดีกว่าค่ะ สำหรับสูตรนะคะ เราจะใช้น้ำหนึ่งลิตรนะคะ ใช้ นมค่ะ นมจืดนะคะ ท่านผู้ชมสามารถใช้ได้เลย ใส่ไปเลยนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะ ช่วยทำให้ใบเงาแล้วนะคะ ก็ยังช่วยบำรุงต้นไม้ของเราด้วยค่ะ แต่ถ้าเราฉีดเฉยๆเนี่ยจะเป็นคราบนมนะคะ ตัวคราบนมเนี่ยก็คือ มันจะช่วยบำรุงต้นไม้ได้ด้วย แต่ เราไม่ต้องการให้เป็นคราบนม เพราะฉะนั้นหลังจากฉีดเสร็จเราต้องเช็ดใบค่ะ พอเช็ดใบเดี๋ยวใบจะเงามากนะคะ เพราะในนมเนี่ยจะมีไขมันอยู่ด้วยค่ะ อันนี้เราก็จะ ผสมนะคะ ผสมน้ำตามที่บอกไป แล้วก็ทำการฉีดเลยค่ะ โอเค หลังจากฉีดเสร็จแล้วก็ทำการเช็ดใบได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะทำการเช็ดใบนะคะ ก็อาจจะใช้เป็นผ้านะคะ ผ้า หรือว่าอาจจะเอาเป็นสำลีแบบดาวก็ได้นะคะ เช็ดใบทีละใบแบบนี้นะคะ ใบเขาเหลือน้อยแล้ว เช็ดได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เอามือรองใต้ใบนะคะ แบบนี้แล้วก็เช็ดค่ะ และนี่นะคะ หลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็นว่าใบเนี่ยเงาสวยแบบนี้นะ และถ้าเราบำรุงดีๆ ใบใหม่ออกมาก็จะยิ่งสวยงามเข้าไปอีกค่ะ และไม้ที่เราเน้นโชว์โขดแบบนี้นะคะ เราก็ต้องดูแลนะคะ เรื่องใบเรื่องกิ่งก้านเขาด้วยค่ะ เพื่อที่ โขดที่เราปลูกเนี่ยจะได้มีความโดดเด่นแล้วก็สวยงามนะคะ ทีนี้เราก็สามารถเอาไปตั้งสวยๆไว้หน้าบ้านหรือว่าหน้ากิจการร้านค้าได้เลยค่ะ เพราะกวักใบโพธิ์นะคะ เป็นไม้มงคลโบราณเชื่อว่าปลูกแล้วเนี่ยช่วยให้มีเมตตามหานิยมนะคะ แล้วก็ค้าขายร่ำรวยค่ะ แล้วก็เรียกเงินเรียกทองนะคะ ก็คือเป็นไม้มงคลโบราณเลยค่ะ และสำหรับการเลี้ยงเนี่ยก็ง่ายมากๆนะคะ สามารถลดด้วยฮอร์โมน ด้วยจุลินทรีย์ต่างๆที่เราเคยบอกไว้เนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้หมดเลยนะคะ ก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ